ร่วมสดยามเช้าโดย กลุ่มปตท พี ที ที Global Chemical น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับวันนี้พบกันในเช้าวันพุธนะครับสิบแปดกันยายนตลาดหุ้นทั่วโลกวันนี้ก็คงจะต้องจับตาการประชุมคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ของธนาคารกลางสหรัฐนะครับซึ่งเริ่มวันแรกไปแล้วเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับก็จะเหลือการประชุมในวันนี้ซึ่งก็จะตรงกับช่วงคืนนี้ของบ้านเราเป็นวันสุดท้ายแล้วก็จะมีการแถลงมติของที่ประชุมกันนะครับที่จะต้องจับตากันก็คือคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี นั้นจะตัดสินใจในเรื่องของมาตรการ คิว อี อย่างไรนะครับตามที่คาดการณ์กันก็คือเชื่อว่าน่าจะมีการประกาศลดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะโดยสำนักข่าว Bloomberg นั้นก็สำรวจนักเศรษฐศาสตร์ก็เชื่อว่าอาจจะลดลงประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจาก แปดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญก็จะลดลงมาใช้เงินกระตุ้นเศรษฐกิจอีกเดือนละ เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะครับก็ปรากฏว่าตลาดในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็จะดูเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับแล้วก็แต่ละตลาดก็ดูจะมีทิศทาง ไปคนละทางสองทางนะฮะไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันครับบางตลาดลบบางตลาดบวกตลาดหุ้นบ้านเราเช้าวันนี้ก็ดูจะเปิดมาในกรอบแคบๆนะครับบวกตอนเช้าที่เปิดนั้นก็ ศูนย์จุดหกศูนย์ จุดนะครับ สูงสุดนั้นขึ้นไปบวก เจ็ดจุดเก้าเก้า จุดต่ำสุดนี่ลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง จุดนะครับก็เปิดมาได้ สามสิบสาม นาทีบรรยากาศการซื้อขายก็ยัง ถือว่ายังปกติอยู่นะครับอาจจะต้องไปดูกันช่วงบ่ายๆนะตลาดหุ้นยุโรปเปิดก็อาจจะชี้ทิศทางตลาดหุ้นในวันนี้ของบ้านเราได้พอสมควรส่วนเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับทั้งแดนลบแดนบวกตลอดทั้งวัน โดยดัชนีเมื่อวานนี้ลงไปต่ำสุดนั้นเนี่ยก็ลบไป เก้าจุดสองศูนย์ จุดนะครับสูงสุดนั้นบวกไป ห้าจุดสามสี่ จุดนะฮะปิดตลาดนี่ปรับลดลงไป หนึ่งจุดสามสาม จุดหรือว่า ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าค่อนข้างบางมูลค่าการซื้อขายนี่ถือว่าใช้ได้นะครับ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบหกจุดห้าแปด ล้านบาทนะโดยถ้าจำแนก การซื้อขายเมื่อวานนี้ปรากฏว่าทั้งนักลงทุนประเภทสถาบันนะครับทั้งบัญชีหลักทรัพย์หรือว่า prop trade นะแล้วก็นักลงทุนต่างต่างชาตินี่เมื่อวานนี้ซื้อสุทธิกันหมดเลยนะฮะก็เหมือนกับวันจันทร์นะครับก็คือซื้อสุทธิในสามกลุ่มนี้แล้วก็นักลงทุนรายย่อยหรือว่านักลงทุนในประเทศก็ขายสุทธิเหมือนวันจันทร์เช่นกันนะฮะ เมื่อวานนี้นักลงทุนในประเทศนี่ ขายสุทธิไปถึง สองพัน หนึ่งร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าห้า ล้านบาทนะต่างชาติยังคงซื้อสุทธิเมื่อวานนี้ แปดร้อยห หกสิบสามจุดสองหก ล้านบาท ส่วน ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดนะครับ True มาอันดับหนึ่งนะครับ M อันดับสองครับแล้วก็กสิกรไทยนะกลุ่มสถาบันการเงินมาอันดับสาม Advance โทรคมนาคมมาอันดับสี่นะฮะแล้วก็หุ้นค้าปลีกนะครับ ซี พี โอ ก็มาอันดับห้าเมื่อวานนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็บวกกันไปนะก็จะมีลบก็ที่ True แล้วก็ทาง K-Bank นะครับลงไปบาทห้าสิบสตางค์ เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ใครถือหุ้นใครเล่นหุ้นรายย่อยนี่ได้ตังค์กันทุกคนนะฮะว่ากันว่าอย่างนั้น มาดูตลาดหุ้นของยุโรปแล้วก็สหรัฐนะครับดูเหมือนว่าในสถานการณ์ที่ต้องใช้คำว่าเข้าสู่โหมดของการจับตาผลการประชุมคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ธนาคารกลางสหรัฐนั้นตลาดมีการตัดสินใจที่แตกต่างกันไปนะครับยุโรปนั้นหุ้นชะลอลงนะครับก็ปิดตลาดนั้นปรับตัวลดลงกันไปในดัชนีสำคัญสำคัญเรียกว่าทุกตัวเลยนะครับดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนย่อลงมา ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าสิบสองจุดหกเก้า จุดเมื่อคืนนี้ในขณะที่ ดัค แล้วก็ ซี เอ ซี สี่สิบ ฝรั่งเศสนั้นปรับตัวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ดัค เยอรมันหลังจากที่เมื่อวันจันทร์ก็ขึ้นไปทำสถิติ all time high นะหรือว่าสูงสุดตลอดกาลเป็น ครั้งแรกนะครับก็ปรากฏว่าย่อลงมาเมื่อคืนนี้ลบลงไป สิบหกจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสก็ลงไป ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่า หกจุดเจ็ดหนึ่ง จุดนะฮะในขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐนี่ดูจะสวนทางกันนะครับดูเหมือนว่านักลงทุนยังมีความเชื่อมั่นว่าแม้ว่าจะมีการปรับลดเม็ดเงินลงนะฮะถ้าเป็นไปตามคาดที่นักเศรษฐศาสตร์ซึ่งสำนักข่าวบลูมสเบิร์กเข้าไปสำรวจ สามสิบสี่ คนซึ่งล้วนแล้วแต่ชื่อดังนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าน่าจะประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านสูงสุดเต็มที่ก็น่าจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญนะที่จะลดลงแล้วก็ส่วนใหญ่เช่นกันเชื่อว่าจะต้องตัดสินใจกันในรอบนี้นะครับก็คือในช่วง พรุ่งนี้ ตามเวลาบ้านเรานั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังประเมินว่าตลาดหุ้นสหรัฐน่าจะยังรับสถานการณ์ของการลดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะตรงนี้ก็ส่งผลให้หุ้นก็ยังบวกกันได้อยู่นะครับ โดยดาวโจนส์เนี่ยเมื่อคืนนี้บวกไป ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ NASDAQ บวกไป ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ นี่ระดับที่บวกทำให้สูงสุดในรอบ สิบสาม ปีนะครับ แล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เมื่อคืนนี้บวกไป ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าปิดที่ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่จุดเจ็ดหก จุดนั้นทะลุ แนวต้านสำคัญก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ครับ มาดูที่หุ้นเอเชียเช้าวันนี้ก็ต้องเรียกว่าไปกันคนละทางสองทางนะครับนิกเกอิวันนี้นี่ได้อานิสงส์จากเงินเยนที่เริ่มมีทิศทางอ่อนค่าลงนะครับก็ทำให้ดัชนีเปิดตลาดมานี่บวกไปถึงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ล่าสุดนี้ปิดช่วงเช้าก็บวกไป หนึ่งจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับดัชนีบวกที่ สองร้อยห้าสิบเก้าจุดศูนย์เก้า จุดนะครับในขณะที่เซี่ยงไฮ้ก็บวก ห้าจุดห้าหนึ่ง จุดนะฮะก็เคลื่อนไหวทั้งแดนลบแดนบวกตั้งแต่เปิดตลาดมานะครับฮั่งเส็งวันนี้ปรับลดลงแล้วนะครับ สี่สิบเก้าจุดห้าเจ็ด จุดหรือว่า ศูนย์จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Straits Times บวกนะครับ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจาการ์ตาปรับตัวลดลงนะครับตอนนี้ล่าสุดนี้ก็ลงไป สี่สิบจุดแปดแปด จุดนะ เช่นเดียวกับทางฟิลิปปินส์นะครับก็ลงไป สามสิบจุดสองศูนย์ จุดหรือ ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ เข้าใจว่าจะมีแรงเทขายทางกำไรนะครับเพราะว่าทางฟิลิปปินส์ทางอินโดนีเซียแล้วก็ไทยนี่หุ้นร้อนแรงกันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับส่วนราคาน้ำมันครับปรากฏว่ามีรายงานข่าวเข้ามาเมื่อคืนนี้ว่าลิเบียซึ่ง บ่อน้ำมันของเขาปิดนะฮะคนงาน strike กันแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดทำการได้ทำให้ขาดน้ำมันที่ส่งออกไปเป็นเวลานานปรากฏว่าเริ่มทยอยกลับมาผลิตได้ครั้งหนึ่งนะครับทำให้ปัญหาและอุปทานที่ขาดไป จากน้ำมันของลิเบียนั้นเนี่ยกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้นนะครับก็กดดันให้ราคาน้ำมันเมื่อคืนนี้ลงแรงต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะครับโดย ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดสหรัฐเมื่อคืนนี้ลงไปถึงหนึ่งเหรียญสิบเจ็ดเซนต์นะครับแล้วก็เบรนท์ก็ลงไปหนึ่งเหรียญแปดสิบแปดเซนต์นะครับดูไบเมื่อวานนี้ลงไปแรงเช่นกันนะครับหนึ่งเหรียญสามสิบเซนต์แล้วก็วันนี้เข้าใจว่าจะปรับตัวลงค่อนข้างแรงเช่นกันนะฮะ ก็ทำให้ราคาน้ำมันในตลาดโลกนั้นทั้งเบนซินแล้วก็ดีเซลในช่วงเมื่อวานนี้ปรากฏว่าปรับลดลงค่อนข้างมากนะครับส่งผลให้ค่าการตลาดของผู้ค้าน้ำมันนั้นขึ้นสู่ระดับประมาณสองบาทนะครับสำหรับเบนซินแก๊สโซฮอล์เช้าวันนี้ราคาน้ำมันในบ้านเรานะบางจากปตทจึงปรับลดลงนะครับเบนซินแก๊สโซฮอล์ลงห้าสิบสตางค์ต่อลิตรนะครับ อี แปดสิบห้า ก็ลงสามสิบสตางค์ส่วนดีเซลคงเดิมนะครับ อ่ะมาดูที่เรื่องของ แอล พี จี กันนะครับนอกจากการช่วยเหลือประชาชนและร้านค้ายากจนให้สามารถซื้อก๊าซ แอล พี จี ได้ราคาเดิมแล้วนะครับกระทรวงพลังงานก็เตรียมกลุ่มรถรับจ้างคือรถสามล้อและรถแท็กซี่เนี่ยซึ่งจัดว่าเป็นผู้มีรายได้ต่ำนะโดยมีแนวคิดที่จะเปิดให้คนกลุ่มนี้เนี่ยลงทะเบียนรับสิทธิ์ ซื้อก๊าซในราคาเดิมได้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องจากราคา แอล พี จี ภาคครัวเรือนเนี่ยจะใกล้เคียงกับภาคขนส่งในอีกหกเดือนข้างหน้านี้นะครับส่วนขั้นตอนการลงทะเบียนนั้นก็น่าจะอยู่ในรูปแบบเดียวกันกับภาคครัวเรือนและร้านค้านะส่วนท่านผู้ชมที่อยู่ในกลุ่มที่มีสิทธิ์ที่จะซื้อก๊าซ แอล พี จี ราคาเดิมนะครับถ้ายังไม่ทราบรายละเอียดก็ไปสอบถามได้ที่หมายเลขนะครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ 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 หรือ เจ็ดพัน นะครับอ่ะมาปิดท้ายกันช่วงนี้ด้วยเรื่องของความคืบหน้านะเกี่ยวกับการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำมันรั่วที่อ่าวพร้าวจังหวัดระยองนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ พี ที ที Global Chemical นะครับหรือว่า พี ที ที จี ซี เนี่ยก็ได้มอบเงินเยียวยาให้กับผู้ที่รับผลกระทบอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ สิบหก ณ ที่ทำการอบต.ตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับเราไปพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามความเคลื่อนไหวของราคาทองคำครับ
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ก่อนจะไปดูเรื่องของราคาทองคำนะครับไปดูค่าเงินกันเช้าวันนี้ก็ปรากฏว่าเงินบาทเปิดมานะครับก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่แข็งค่านะครับเปิดมาเช้าวันนี้ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ถึงจุดเจ็ดสาม นะครับส่วนเยนนี้อ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสองเก้า ถึงจุดสามหนึ่ง เช่นเดียวกับยูโรนะครับก็มีทิศทางที่อ่อนค่าเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสามสี่แปด จุดสี่เก้า นะครับนี่เป็นเรื่องของค่าเงิน มาดูเรื่องราคาทองคำครับเมื่อคืน ตามเวลาบ้านเรานั้นปรากฏว่าที่ตลาดโคเม็กซ์นะครับราคาทองคำนี่ก็ถูกกดดันจากความกังวล ว่าธนาคารกลางสหรัฐนะครับในการประชุมคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ที่กำลังเริ่มกันนั้นอาจจะมีการปรับลดเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงนะครับทำให้มีแรงเทขายราคาเมื่อคืนก็ย่อลงมา แปดเหรียญสี่สิบเซนต์นะครับมาปิดที่ระดับราคา หนึ่งพันสามร้อยเก้าเหรียญสี่สิบเซนต์แล้วก็พอมาซื้อขายกันเช้าวันนี้ที่ทางฝั่งเอเชียปรากฏว่ามีแรงเทขายนักลงทุนทางฝั่งเอเชียนี่กังวลเรื่อง คิว อี มากกว่าทางฝั่งสหรัฐนะครับจนกระทั่งกดให้ราคาหลุด หนึ่งพันสามร้อย เหรียญไปนะครับโดยล่าสุดนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กว่าเหรียญแล้วนะครับก็ส่งผลให้สมาคมค้าทองคำบ้านเราเช้าวันนี้ประกาศปรับราคาครั้งแรกนี่ปรับลดลงไปแรงเลยนะครับถึงสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำก็ทำให้ราคาทั้งขายและซื้อทั้งทองคำแท่งและทองรูปพรรณตอนนี้ไม่เห็น สองหมื่น แล้วนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ทั้งสิ้นแล้วนะฮะโดยทั้งนี้ราคาครั้งแรกที่ปรับลดลงสามร้อยห้าสิบ บาทนั้นเนี่ยก็อ้างอิงกับราคา Gold Spot หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญห้าสิบเซนต์แล้วก็เงินบาทที่ สามสิบเอ็ด บาทเจ็ดสิบสาม สตางค์นะครับเอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดของรายการของเราในวันนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ